สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหัวของผู้คนในเหลายังกึกก้องไปด้วยวาจาของชายร่างหนาที่ดังซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุดยังผลให้พวกมันตกตะลึงจนยากจะดึงสติให้กลับมาอยู่กับร่องกับรอยได้เนิ่นนาน โอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งอันมีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นานบางคนก็ค่อยๆรู้สึกตัวมันหันไปมองชายร่างหนาด้วยความตื่นตระหนกพี่ชายนี่ท่านคงมิได้หลอกอำพวกเราเล่นหรอกนะ เม็ดยาคืนชีวิตระดับหนึ่งความบริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นหรือกระทั่งผู้หลอมโอสถเลิศล้ำในดินแดนรอบนอกชั้นในยังมิอาจหลอมกลั่นออกมาได้ ความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไร ล้อเล่นคำใหญ่แล้ว ไม่ว่าพวกเจ้าจักเชื่อหรือไม่แต่ข้าพเจ้าละคนหนึ่งละที่ไม่เชื่อเด็ดขาด ข้าเองก็มิเชื่อ ทุกคนในเหล่าที่รู้สึกตัวแล้วก็เริ่มกล่าวออกมาทันที จากวาจาของพวกมันเห็นชัดว่าไม่ได้เชื่อถือในคำของชายร่างหนาแม้แต่น้อย ตอนนี้เองชายวัยกลางคนอันเป็นจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติก็มองเขม็งไปยังชายร่างหนาแรงกดดันของกลิ่นอายพลังอันน่าเกรงขามของมันประตูออกกดดันไปยังชายร่างหนาอีกครั้ง อัก ชายร่างหนาที่ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือเมื่อถูกแรงกดดันกดทับเลือดลมก็อดไม่ได้ที่จะปั่นป่วนรุนแรงถึงขั้นพลังงานต้นกำเนิดตีกลับกระอักโลหิตออกมาคำหนึ่งหน้ายังซีดลงปานสีตก อย่างไรก็ตามแม้มันจะได้รับบาดเจ็บหากแต่ใบหน้าไม่เผยความเจ็บแค้นหรือไม่พอใจอะไรออกมาแม้แต่น้อยเพราะมันรู้ดีว่าหากทำให้จอมยุทธสูงสุดธรรมชาติขุ่นข้องใจมันไม่พ้นตายตกแน่แท้ถ้ามันตายไปยังจะมีใครล้างแค้นให้มันได้ เจ้ากล่าวจริงหรือ จอมยุทธสูงสุดธรรมชาติกล่าวถามออกมาเสียงเข้มอีกครั้ง ทุกวาจาที่ข้ากล่าวล้วนเป็นความสัตย์จริง ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้ลงมือทำร้ายตัวจนบาดเจ็บหากแต่ชายร่างหนาก็ไม่คิดสืบสาวเอาความเพียงค่อยๆกล่าวต่อไปอย่างไม่รีบไม่ร้อนของรางวัลที่ตระกูลลู่ยินดีแลกจ่ายให้ผู้ที่นำผลไม้วิญญาณสำหรับจอมยุทธผันแปรธรรมชาติมาส่งมอบนั้นคือโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งอันมีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่วาจายืนยันอย่างมั่นใจของชายร่างหนาดังขึ้นผู้คนในเหลาก็อึ้งไปอีกครั้ง พวกมันย่อมเห็นชัดจากสีหน้าแววตายามกล่าวคำ ใช่ร่างหนาผู้นี้ไม่คล้ายคนโป้ปดแม้แต่น้อย ตระกูลลู่ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมานับสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีในดินแดนเป่ยหลิงของเราวาจายอมเชื่อถือได้เช่นนั้นก็กล่าวได้ว่าอีกฝ่ายมิมีทางหลอกลวงอันใดพวกเราให้เสื่อมเสียเกียรติตัวเองเป็นแน่ พักหนึ่งก็มีคนกล่าวออกมา ถูกแล้ว สำหรับตระกูลเก่าแก่โบราณอย่างตระกูลลู่สิ่งที่มีค่าที่สุดล้วนเป็นชื่อเสียง หากมิมีโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจริงคงมิกล้าออกประกาศภารกิจแลกรางวัล หลายคนเริ่มพยักหน้าเห็นด้วย ในดินแดนเป่ยหลิงแห่งนี้ตระกูลลู่ดำรงอยู่มานับหมื่นปีแล้วอีกทั้งยังเป็นตระกูลผู้หลอมโอสถอันลือชื่อที่สืบทอดความสามารถกันมาเนิ่นนานไม่ต่างใดกับตระกูลอู่ที่เป็นตระกูลผู้หลอมศาสตรา ทั้งสองตระกูลล้วนให้ความสำคัญกับชื่อเสียงตระกูลเหนือสิ่งอื่นใดและทั้งสองตระกูลแห่งเป่ยหลิงต่างก็ขึ้นชื่อเรื่องวาจาสัตย์ เรื่องจริงหรือนี่มีโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่จริงๆแต่ไฉนข้ายังรู้สึกคำนี้มันเหลือเชื่อเกินจริงอยู่เลยเล่า บางคนอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาอย่างขื่นขม ไม่แปลกหรอก ข้าพเจ้ายังรู้สึกว่ามันเกินจริงเหมือนท่าน นั่นสิ เพราะเท่าที่ข้าพเจ้ารู้กระทั่งผู้หลอมโอสถที่เก่งกาจที่สุดแห่งเป่ยหลิงในประวัติศาสตร์ของตระกูลลี่อันเป็นตัวบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งตระกูลลี่เองเมื่อสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีก่อนความบริสุทธิ์สูงสุดของโอสถที่หลอมได้ดูเหมือนจะมีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้าพเจ้าเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนท่าน หลายคนเริ่มตั้งวงสนทนากันบ้างก็หอบของย้ายโต๊ะมารินสุราเอ่ยวาจาเล่าถกความรู้ที่ตัวมีเพราะหลายคนยังรู้สึกยากจะเชื่อเรื่องนี้ได้ หากตระกูลลู่สามารถแจกโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของรางวัลได้เช่นนั้นก็มิต้องให้ผู้ใดบอกข้าพเจ้าก็ย่อมคิดได้ว่าสมควรเป็นฝีมือของผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งที่เพิ่งเข้าตระกูลไป ทันใดนั้นเองมีบางคนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยเรื่องที่มันคิดคาดออกมา นั่นสิแถมข้าพเจ้ายังเคยได้ยินมาด้วยว่าผู้หลอมโอสถคนนั้นยังมีอายุไม่ถึงสามสิบปีด้วยซ้ำมีบางคนกล่าวเสริม หากทว่าทันทีที่เสียงมันดังขึ้นก็ประหนึ่งหินทุ่มลงสก่อเกิดพันระลอกทันใด ว่าอะไรนะ อายุไม่ถึงสามสิบปี ผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งอายุมิถึงสามสิบปี เป็นอีกครั้งที่ทั้งเหล่าต้องตกอยู่ในความตื่นตระหนก มีผู้คนจำนวนหนึ่งเคยได้ยินมาว่าตระกูลลู่พึ่งรับผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งเข้าร่วมตระกูลมาหยกหยก แต่พวกมันก็ไม่รู้เลยว่าผู้หลอมโอสถคนนั้นที่แท้ยังอายุไม่ถึง สามสิบ ผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งอายุน้อยกว่าสามสิบกับคำผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งที่หลอมโอสถได้ความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนทำให้พวกมันตะลึงไปถึงแก่นกาย หากอยากคิดพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ก็มิได้ยากเย็นอันใดขอเพียงมีใครเอาผลไม้วิญญาณนำรับด่านพลังผันแปรธรรมชาติไปส่งมอบภารกิจทุกเรื่องราวล้วนกระจ่างชัด ไม่นานก็มีคนกล่าวแนะนำออกมา จริงด้วย หลายคนก็เริ่มพยักหน้าเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือลาเพียงพาไปวิ่งเดี๋ยวก็รู้ณบ้านพักหลังหนึ่งในเขตที่พักตระกูลลู่ กรอกแกรก ภายในห้องนอนหลังใหญ่ของบ้านพักใหญ่โตโยดโถงหลังหนึ่งอันตั้งอยู่ทางส่วนตะวันออกของตระกูลลู่บังเกิดเสียงกระดูกดังกรอบแกรบก้องไปในอากาศฟังแล้วสนอหูไม่น้อย เป็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เพิ่งลุกออกจากเตียงมายืนบิดขี้เกียจอยู่ข้างๆชายหนุ่มผู้นี้สวมชุดสีม่วงคิ้วคมเข้มปานดาบดวงตากระจ่างสุกใสทอประกายแลไปหล่อเหลามิใช่น้อย ยามนี้เองบนใบหน้าหล่อเหลาพลันปรากฏยิ้มบางๆกลางขึ้น หากมีผู้อื่นยืนอยู่ที่นี่ทั้งแลเห็นรอยยิ้มที่ว่า คงต้องรู้สึกอบอุ่นปานอยู่ในฤดูใบไม้ผลิแน่แท้ ในที่สุดพลังข้าก็เริ่มปริ่มจุดรอคอยผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดสักทีขอแค่ได้ผลไม้วิญญาณสำหรับด่านพลังผันแปรธรรมชาติมาอีกผล ข้าสามารถทะลวงไปยังด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดได้ไม่ยาก และหลังจากทะลวงถึงผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดได้แล้วขอแค่ข้าได้ผลไม้วิญญาณไม่ซ้ำชนิดมาอีกสักผล ก็มากพอที่ข้าจะทะลวงไปยังด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้า ชายหนุ่มชุดม่วงเริ่มพึมพำกับตัวเองเบาๆหลังจากที่ชายหนุ่มชุดม่วงหรือต้วนหลิงเทียนได้กลืนกินผลชื่อหลิงเข้าไปเขาก็ทะลวงด่านพลังได้สำเร็จ แต่หลายวันมาแล้ว แนวคิดของข้ายังไม่ยกระดับสักที ต้วนหลิงเทียนพึมพำออกมาอีกครั้งขณะยกมือขึ้นมาช้าๆทันใดนั้นเองมือต้วนหลิงเทียนก็กำลงเป็นหมัดทั้งยังกำแน่นจนเริ่มสั่นเบาๆครืนนน พริบตานั้นเองเปลวเพลิงสีขาวระนาวน้ำพล้ำลุกโชนขึ้นท่วมร่างอย่างพวยพุ่งพุ่งปานจะทะลวงทะลุเพดานห้องออกไป ยามเมื่อเปลวเพลิงสีขาวขุ่นนี้ประตูออกเข้าของโต๊ะเก้าอี้ในห้องถึงกับกระเด็นกระดอนล้มระเนระนาด ครืนนน ขณะเดียวกันนั้นเอง ความว่างเหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนก็เริ่มป่วนปั่นปฐมพลังฟ้าดินควบรวมวุ่นวายบังเกิดเป็นภาพฉายปรากฏการณ์ท่ามกลางสวรรค์และโลก พริบตาเงาร่างมังกรโบราณเสมือนจริงพลันปรากฏลงมา เพียงเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดกลับก่อเกิดเงาร่างมังกรโบราณ หนึ่งพัน ตัว นี่คืออัตลักษณ์พลังของจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่เจ็ด แต่ก่อนถึงข้าใช้กระบี่กึ่งราชวงศ์กระทั่งเร่งเร้าพลังทั้งหมดยังมีความแข็งแกร่งแค่ สามพันห้าร้อย มังกรโบราณ ต้วนหลิงเทียนกล่าวรำลึก ต่อมาไม่นานพอข้าเข้าใจเรื่องราวจากคำกระบี่เพิ่มเติมจนแนวคิดกระบี่ขั้นสูงของค่ายกระดับจากระดับห้าเป็นแปดความแข็งแกร่งข้าก็เพิ่มพูนดีขึ้นอีกครั้งจนเทียบได้กับ สามพันแปดร้อย มังกรโบราณ มาตอนนี้พอข้าทะลวงผ่านผันแปรธรรมชาติขั้นที่หกสู่ขอบเขตตนแปรธรรมชาติขั้นที่เจ็ดด้วยความต่างระหว่างช่วงชั้นพลังทำให้พลังของข้าเพิ่มพูนขึ้นรวดเดียวถึงสองร้อยมังกรโบราณ หากนับรวมกับผลเพิ่มพูนพลังสองเท่าจากกระบี่วิญญาณกึ่งราชวงศ์ยามข้าใช้พลังสูงสุดพร้อมกระบี่พลังความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ก็เทียบได้กับมังกรโบราณสี่ สองร้อยตัวแล้ว ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็เข้าใจพลังความแข็งแกร่งของตัวเองชัดแจ้ง ต่อให้เป็นจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติข้าก็ฆ่ามันได้ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใดหากแต่ใบหน้าหล่อเหลาพลันเผยรอยยิ้มสดใสขึ้นมา ป่านนี้เทียนหวูควบคุมพลัวตัวเองได้หรือยังนะ ใจต้วนหลิงเทียนเริ่มคิดถึงร่างบางหนึ่งไม่นานก็เดินออกจากห้องไปหมายชมดูให้หายสงสัย อ้าวเทียนหวูไม่อยู่หรือ ทว่าพอมาถึงสนามหลังบ้านต้วนหลิงเทียนกลับไม่พบเฟิ่งเทียนหวูฝึกพลังแต่อย่างใดทว่าพอสอบถามสาวใช้ก็รับทราบว่าวันนี้เฟิ่งเทียนหวูยังไม่มาฝึกพลังที่สนามด้านหลังหากแต่ยังอยู่ในห้องหับ อาวุโสต้วน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเตรียมจะเดินออกจากสนามหลังบ้านเขาก็สังเกตเห็นเสี่ยวหวินกำลังวิ่งมาอย่างเร่งรีบ หืม ต้วนหลิงเทียนหันมองไปยังเสี่ยวหวินด้วยความสงสัย อาวุโสต้วนโจโฉ โจโฉมารอท่านอยู่ที่ห้องรับแขกแล้วเจ้ากะ เมื่อเสี่ยวหวินมาถึงเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนนางก็หอบหายใจระรัวราวกับจะหายใจไม่ทันหากแต่ยังฝืนแจ้งเรื่องราวออกมา โจโฉ ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปวูบหนึ่งค่อยนึกขึ้นได้ว่าโจโฉคืออะไรที่แท้โจโฉของเสี่ยวหวินหมายถึงประมุขลู่นั่นเอง มุมปากต้วนหลิงเทียนกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิด มาหาข้าแบบนี้หรือประมุขลู่ได้ผลไม้วิญญาณมาเพิ่มแล้ว สีหน้าต้วนหลิงเทียนแจ่มใสขึ้นทันใดสองตายังสว่างวาบก้าวเท้าอาดอาดไปยังห้องรับแขกทันที สงสัยนักว่าจะได้ผลไม้วิญญาณสำหรับด่านพลังผันแปรธรรมชาติมากี่ผลคงยิ่งประเสริฐหากเป็นผลที่ข้ายังไม่เคยกินสักสองผลถึงตอนนั้นแค่ใช้เวลาอีกเล็กน้อยด่านพลังของข้าก็จะทะลวงไปถึงผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้า ระหว่างเดินต้วนหลิงเทียนก็คิดขึ้นในใจอย่างคาดหวัง ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็มาถึงห้องรับแขกและพบลู่รุ่ยประมุขตระกูลลู่ยืนรออยู่ ท่านอาวุโสต้วน เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนมาถึงลู่รุ่ยก็ประสานมือโค้งศีรษะคารวะทำความเคารพอย่างนอบน้อม มันกระจ่างแจ้งแก่ใจดี ว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของมันผู้นี้ หากไม่เกิดเหตุผิดพลาดอะไรสุดท้ายมิพ้นต้องกลายเป็นจักรพรรดิแน่แท้ เช่นนั้นมันจึงไม่กล้าละเลยอีกฝ่ายเด็ดขาด ประมุขลู่มาหาข้าใช่เพราะเรื่องภารกิจแลกรางวัลหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนระงับอาการตื่นเต้นในใจกล่าวถามออกไปช้าๆใช่ ลู่รุ่ยพยักหน้ารับคำ จำนวนเท่าไหร่หรือ ลูกตาต้วนหลิงเทียนสว่างไสวอดไม่ได้ที่จะถามไถ่ออกไปด้วยทนไม่ไหวแล้ว จำนวนเท่าไหร่อันใด ทว่าพอได้ยินคำต้วนหลิงเทียนลู่รุ่ยกลับอดชักสีหน้าสงสัยขึ้นมาเสียไม่ได้มันมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงถามมันแบบนี้ อ้าวไม่ใช่ว่ามีคนเอาผลไม้วิญญาณมาแลกแล้วหรือ ต้วนหลิงเทียนถามไปด้วยความสงสัยเช่นกัน พอได้ยินคำนี้ของต้วนหลิงเทียนลู่รุ่ยค่อยนึกขึ้นได้ทันทีว่าไฉนตอนแรกต้วนหลิงเทียนถึงถามมันแบบนั้นอาวุโสต้วนที่ข้ามาหาท่านมิใช่เพราะข้าได้ผลไม้วิญญาณอะไร หากแต่ข้าได้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับภารกิจแรกที่ท่านให้ข้าดำเนินการ ภารกิจแรก ตอนแรกต้วนหลิงเทียนก็นิ่งไปวูบหนึ่งเพราะไม่ทันคิดทว่าพริบตาต่อมาเขาก็นึกขึ้นได้ใบหน้าจึงทาทับไปด้วยความตื่นเต้นทันที ยังเร่งกล่าวถามออกไปอย่างร้อนใจประมุขลู่ท่านหมายความว่าเราได้เบาะแสหญ้าวิญญาณเสถียรแล้ว หญ้าวิญญาณเสถียร มันคือสมุนไพรหายากที่จะช่วยฟื้นความทรงจำให้เฟิ่งเทียนหวู่ ในสายตาของต้วนหลิงเทียนมันย่อมมีคุณค่ามากกว่าผลไม้วิญญาณสำหรับจอมยุทธผันแปรธรรมชาติแน่นอน เพราะอย่างหลังนั้นมีอยู่มากมายในทวีปเมคาล่อง หากทว่าอย่างแรกนั้นหาได้ยากยิ่งทั้งมีคุณค่าสูงล้ำนัก ใช่ ลู่รุ่ยพยักหน้ารับคำวันนี้มีชายคนหนึ่งมาเยือนตระกูลลู่ของเราทั้งแจ้งข่าวต่อเราว่ามันพบหญ้าวิญญาณเสถียรในหุบเขาลึกแห่งหนึ่งขอรับ หืมคนผู้นั้นนำหญ้าวิญญาณเสถียรมาด้วยหรือไม่แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน พอได้ยินคำลู่รุ่ยลมหายใจตัวเลียงทิ้นทะทวนก็เร่งรีบขึ้นมาทันใดสองตายังสว่างกล่าวถามด้วยความตื่นเต้น อาวุโสต้วนชายผู้นั้นมิได้นำหญ้าวิญญาณเสถียรมาด้วย เมื่อเห็นสีหน้าตื่นเต้นของต้วนหลิงเทียนลู่รุ่ยเพียงยิ้มเฝื่อนค่อยส่ายหัวออกมาเพราะคิดไว้แล้วว่าต้วนหลิงเทียนต้องถามเช่นนี้ วาจานี้ของมันไม่ต่างน้ำเย็นเยียบระดอนใบหน้าต้วนหลิงเทียนอย่างจัง ทำให้สติต้วนหลิงเทียนกลับมาแจ่มใสอีกครั้ง มันไม่ได้เก็บหญ้าวิญญาณเสถียรไว้กับตัวงั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วถามใบหน้าเผยความสงสัยไม่น้อย ไม่เชิงขอรับ ลู่รุ่ยส่ายหน้าค่อยกล่าวเสริมชายผู้นั้นกล่าวว่าในหุบเขาลึกที่มันบังเอิญผ่านไปพบเจอหญ้าวิญญาณเสถียรนั้นมีปีศาจที่จำแลงกายเป็นมนุษย์ตนหนึ่งคอยพิทักษ์หญ้าวิญญาณเสถียรเอาไว้ขอรับด้วยความที่มันมิใช่คู่มือของปีศาจดังกล่าวจึงไม่อาจไปเก็บหญ้าวิญญาณเสถียรมาด้วยตัวเองได้ ปีศาจ คิ้วต้วนหลิงเทียนยู่ย่นเป็นปมแล้วปีศาจอะไรนั่นที่ว่าแข็งแกร่งมากไหม หญ้าวิญญาณเสถียรนั้นไว้ตามองทั่วทวีปเมคาล่องแล้วยังกล่าวได้ว่าเป็นสมุนไพรค่าที่ยากพบพานนักการที่มันจะมีปีศาจคอยพิทักษ์เอาไว้ก็ไม่แปลกอะไร จากที่ชายผู้นั้นกล่าวบอกมา เห็นว่าพลังฝึกปรือของปีศาจตนนั้นสมควรอยู่จุดสูงสุดธรรมชาติ ลู่รุ่ยเผยทีท่าไม่ยี่ระออกมาปีศาจจุดสูงสุดธรรมชาตินับว่ามิได้มีปัญหาอันใดข้าจักให้อาวุโสลู่จือไปกับชายผู้นั้น และเก็บหญ้าวิญญาณเสถียรนั่นที่หุบเขากลับมาให้ท่าน แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ว่าลู่จือคือใคร มีฐานะใดในตระกูลลู่ ลู่จือคือหนึ่งในสามอาวุโสผู้พิทักษ์ของตระกูลลู่ ย้อนกลับไปครั้งที่เขามาถึงตระกูลลู่วันแรกเขาก็ได้พบปะทำความรู้จักกับลู่จือไปแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากที่เข้าร่วมตระกูลลู่มาสักพักเขาก็ไม่เคยเห็นลู่จืออีกเลย แต่อย่างไรเสียข้าก็ยังมิได้ให้อาวุโสลู่จือไปเก็บหญ้าวิญญาณเสถียรกับชายผู้นั้น เพราะเท่าที่ข้าทราบสมุนไพรจำพวกที่มีสรรพคุณเกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณนั้นจักดีที่สุดหากรีบหลอมกลั่นทันที เช่นนั้นจึงต้องเก็บรักษาให้ดีเพื่อรักษาความสดใหม่ อีกทั้งบางชนิดต้องใช้วิธีเก็บเกี่ยวเพาะ ลู่รุ่ยกล่าวถึงตรงนี้ก็เผยความกังวลเล็กน้อยเช่นนั้นข้าจึงอยากถามอาวุโสต้วนก่อนว่าหญ้าวิญญาณเสถียรนี้มีข้อควรระวังอันใดในการเก็บเกี่ยวหรือไม่หากมิมีข้าจักได้ไปกล่าวบอกอาวุโสลู่จือให้รีบออกเดินทางไปกับชายผู้นั้นและนำหญ้าวิญญาณเสถียรกลับมาทันที อ้อวิธีเก็บมันก็ไม่ยากอะไร เพียงขุดมาทั้งรากเท่านั้น ขอเพียงระวังไม่เผลอเก็บปะปนกับสมุนไพรอื่นก็พอ ต้วนหลิงเทียนกล่าว ไม่ว่าจะเป็นหญ้าวิญญาณเสถียรหรือ ใบจิตอมตะที่เขาเคยพบในขุมทรัพย์จักรพรรดิล้วนไม่ใช่สมุนไพรธรรมดา แน่นอนว่าหากเทียบกันแล้วใบจิตอมตะยังมีคุณค่ามากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วใบจิตอมตะนั่นก็นับเป็นสมุนไพรระดับตำนานกระทั่งตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังไม่เคยพบผ่านสักครั้งตลอดสองช่วงชีวิต หากทว่าย่าวิญญาณเสถียรนั้นมันได้เห็นมาบ้าง เช่นนั้นแล้วข้าขอตัวไปแจ้งอาวุโสลู่จือก่อน หลังจากที่กล่าวจบแล้วลู่รุ่ยก็ประสานมือหันหลังกลับเตรียมจากไป ช้าก่อนประมุขลู่ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันกล่าวรั้งประมุขลู่ไว้ อาวุโสต้วนยังมีใดอีกหรือขอรับหากเป็นเรื่องย่าวิญญาณเสถียรขอท่านอย่าได้เป็นกังวลมีอาวุโสลู่จือไปด้วยตัวเองเช่นนี้ ย่อมนำย่าวิญญาณเสถียรกลับมาได้แน่ แรกหันกลับมาลู่รุ่ยก็มองต้วนหลิงเทียนด้วยสงสัยก่อนค่อยกล่าววาจายืนยันด้วยความมั่นใจ ประมุขลู่ไม่ใช่ข้าสงสัยพลังฝีมือของอาวุโสลู่จือแต่ข้าอยากไปเก็บหญ้าวิญญาณเสถียรกับอาวุโสลู่จือด้วย ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกเจตนาของตัวออกไป ไม่กี่วันมานี้เขาก็เก็บตัวฝึกฝนอยู่แต่ในตระกูลลูกเขาเลยอยากออกไปสูดอากาศบ้างอะไรบ้าง แน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเขาอยากไปสำรวจสถานที่สถานที่พบหญ้าวิญญาณเสถียรว่ามันมีสมบัติหรือสมุนไพรหายากอะไรอื่นอยู่ในละแวกนั้นอีกหรือไม่ จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดหญ้าวิญญาณเสถียรค่อนข้างหายากไม่น้อยอีกทั้งสถานที่สถานที่หญ้าวิญญาณเสถียรจะเติบโตได้ก็จำต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมใจต้วนหลิงเทียนเริ่มเต้นรัวขึ้นมาลูกตายังเผยประกายสว่างวูบเต็มไปด้วยความวาดหวัง ในสายตาของเขาตั้งแต่ที่เขามาตระกูลลูกครั้งนี้เขาก็มีโชคไม่ใช่น้อย แรกเลยก็คือพบพานรากตรึงวิญญาณที่กลายเป็นรากมังกรขนดมาตอนนี้ก็ได้รับเบาะแสของหญ้าวิญญาณเสถียรแล้ว ครั้งนี้หากเดินทางไปเก็บหญ้าวิญญาณเสถียรเสถียรกับอาวุโสลู่จือไม่แน่ว่าเขาอาจจะพบพานสมบัติอื่นๆใดระหว่างเดินทางก็เป็นได้ ท่านคิดเดินทางไปกับอาวุโสลู่จือด้วยหรือขอรับ ลู่รุ่ยกล่าวถามอึ้งอึ้ง หืมหรือว่ามีปัญหาอะไร ต้วนหลิงเทียนกล่าวถาม เออมิได้มีปัญหาอันใดขอรับข้าแค่กังวลความปลอดภัยของอาวุโสต้วนน่าเสียดายนักที่อาวุโสหยวนกับอาวุโสกุ้ยเพิ่งเดินทางไปจัดการธุระตระกูลเมื่อสองวันที่แล้วต้องรออีกเกือบสอง อาทิตย์ถึงจะกลับมา ต้องกล่าวเลยว่าลู่รุ่ยเผยความกังวลไม่น้อยขณะกล่าว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกไม่ใช่ว่ามีอาวุโสลู่จือไปด้วยหรอกหรือ ต้วนหลิงเทียนรู้สึกใจชื้นเล็กน้อยเมื่อพบว่าที่แท้อีกฝ่ายแค่เป็นห่วงสุดท้ายค่อยส่ายหัวยิ้มพลางกล่าวประมุขลู่จะกังวลอะไรเล่าหรือท่านคิดว่ายังมีใครหาญกล้าก่อเรื่องกับคนของตระกูลลู่ในดินแดนเป่ยหลิงนี้อยู่อีก ต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่าใจลู่รุ่ยบังเกิดความกังวลและเป็นห่วงนู่นนี่นั่นไปเรื่อย เรื่องนี้เขาเองก็พอเข้าใจ เพราะจากเรื่องราวทั้งหมดไม่เพียงแต่เขาเป็นผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งอันเลิศล้ำเท่านั้นแต่ยังเป็นว่าที่จักรพรรดิในอนาคตอีกด้วย มันไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องผิดพลาดหรืออุบัติเหตุอะไรได้ อาวุโสกล่าวถูกแล้ว เมื่อได้ยินคำต้วนหลิงเทียนลู่รุ่ยก็พยักหน้ารับคำด้วยความละอายมันเองค่อยพบว่าตัวเองจะเป็นกังวลเกินเหตุไปหน่อยแล้ว ในดินแดนเป่ยหลิงแห่งนี้มีเพียงตระกูลอู่เท่านั้นที่มีคุณสมบัติพอจะเทียบเทียมกับตระกูลลู่ส่วนขุมพลังชั้นสองอื่นๆนั้นไม่มีอำนาจมากพอจะงัดข้อกับตระกูลลู่ ถึงแม้ขุมพลังชั้นสอง พวกนั้นจะมีราชันยุทธเป็นขุมพลังหลักเช่นกันแต่พลังฝีมือราชันยุทธของพวกมันก็เทียบกับผู้พิทักษ์ทั้งสามของตระกูลลู่ไม่ได้สักคน ข้าไปด้วย ต้วนหลิงเทียนกับลู่รุ่ยเพิ่งเดินออกจากห้องรับแขกไปได้ไม่นานเสียงเย็นชาไร้อารมณ์หนึ่งพลันดังขึ้นเข้าหูทั้งสองพอดิบพอดี เมื่อทั้งคู่หันศีรษะกลับมาตามเสียงก็พบร่างประหนึ่งเทพธิดาอัคคีก้าวเดินมา เป็นสตรีในชุดแดงเพลิงโฉมสครานล่มนางหนึ่งใบหน้าที่เย็นชาคล้ายมีชั้นน้ำแข็งเคลือบของนางทั้งท่วงท่ากริยาที่เผยออกยังให้ความรู้สึกปานร่างงามนี้ปั้นแต่งมาจากก้อนน้ำแข็งราวกับไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกแม้นใกล้แต่เสมือนห่างไกลพันลี้ กล่าวคำออกมาไม่กี่คำ ก็ทำให้บรรยากาศเย็นลงทันใด เทียนหวู่ ต้วนหลิงเทียนย่อมจดจำได้ในพริบตายังกล่าวออกมาด้วยความประหลาดใจเจ้ามานี่ทำไม ข้าจะไปกับเจ้า เฟิ่งเทียนหวู่ไม่ตอบคำถามของต้วนหลิงเทียนเพียงกล่าวทวนคำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยหากแต่ไม่เย็นชาเหมือนก่อนหน้า เจ้าอยากไปด้วยหรือ ต้วนหลิงเทียนหัวเราะเบาๆค่อยยิ้มกล่าว ถ้าอยากไปงั้นก็ไปด้วยกันสิ เมื่อได้รับคำตอบจากต้วนหลิงเทียนเฟิ่งเทียนหวู่ที่แลดูเย็นชาก็วุบร่างขึ้นมาเดินข้างต้วนหลิงเทียนทันที ท่านคือแม่นางเทียนหวู่งั้นหรือข้าลู่รุ่ย ประมุขตระกูลลู่ ลู่รุ่ยยิ้มทักทายเฟิ่งเทียนหวู่ แม้มันจะเคยเห็นเฟิ่งเทียนหวู่มาก่อนแล้วหากทว่าก่อนหน้านี้นางยังคงหลับไหลไม่ได้สติในโลงน้ำแข็งตลอดเวลาจึงไม่ได้ทำความรู้จักอะไรกัน มาตอนนี้เมื่อมันเห็นเฟิ่งเทียนหวู่ฟื้นแล้วมันย่อมไม่กล้าละเลยอะไรนาง เนื่องจากมันได้รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับนางมาจากสตรีรับใช้ที่บ้านต้วนหลิงเทียนว่าเหตุผลที่อาวุโสต้วนของมันตามหารากตรึงวิญญาณกับหญ้าวิญญาณเสถียรนั้นทั้งหมดล้วนเพื่อนาง นี่แสดงให้เห็นเป็นธรรมชาติว่าอาวุโสต้วนให้ความสำคัญกับนางเพียงใด สตรีนางนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นจักรพรรดิในอนาคตเช่นกัน นางไม่ใช่อะไรที่มันจะล่วงเกินได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับการริเริ่มทักทายด้วยรอยยิ้มของลู่รุ่ยเฟิ่งเทียนหวู่ไม่ใยดีอะไรแม้แต่น้อยเรียกว่าคิ้วยังไม่กระดิกไม่สนใจลู่รุ่ยอย่างสิ้นเชิง ครั้งนี้เรียกว่าลู่รุ่ยทักเกอร์อย่างจังยังยืนเหวออยู่ครู่หนึ่งค่อยหันกลับไปอย่างอึดอัดใจ อาวุโสต้วนพวกเราไปหาอาวุโสลู่จื่นกันเถอะ เพื่อแก้เขินลู่รุ่ยจึงหันไปกล่าวชวนต้วนหลิงเทียนให้ออกเดินทาง ก่อนที่มันจะพุ่งร่างนำทางไปก่อนทันที เทียนหวูไปกัน ต้วนหลิงเทียนตอบรับค่อยหันไปชวนเฟิ่งเทียนหวู เฟิ่งเทียนหวูไม่ได้ตอบคำอะไรหากแต่นางก็พุ่งร่างตามต้วนหลิงเทียนไปติดๆอย่างเงียบงันประหนึ่งเงาตามตัว ไม่นานภายใต้การนำทางของลู่รุ่ยต้วนหลิงเทียนก็ได้พบลู่จือหนึ่งในสามผู้พิทักษ์ตระกูลลู่อีกครั้ง อาวุโสต้วน เมื่อได้พบต้วนหลิงเทียนอีกครั้งอาวุโสลู่จือก็เร่งเข้ามาทักทายต้วนหลิงเทียนด้วยความกระตือรือร้น ลึกลงไปในดวงตาของผู้ชรายังเผยความเคารพนับถือหลายส่วน เพราะไม่กี่วันที่แล้วมันได้รับทราบเรื่องราวน่าตะลึงมาหยกหยกว่าความสามารถของอาวุโสต้วนผู้นี้เลิศล้ำเพียงใดโอสถที่หลอมออกมานั้นมีความบริสุทธิ์สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียอีกเรื่องนี้สำหรับมันแทบจะเป็นปาฏิหาริย์แล้ว อาวุโสลู่จือ ต้วนหลิงเทียนยิ้มทักอีกฝ่ายทันที นี่สมควรเป็นแม่นางเฟิ่งเทียนหวูใช่หรือไม่ สายตาลู่จือย่อมสังเกตเห็นร่างเฟิ่งเทียนหวูที่อยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียนแต่แรกหลังจากที่รับคำทักต้วนหลิงเทียนมันก็รีบหันไปทักทายนางด้วยรอยยิ้มบางๆทันที เมื่อเห็นภาพนี้ มุมปากลู่รุ่ยที่อยู่ด้านข้างกลับอมยิ้มขึ้นมาพิกล ในสายตาของมัน เฟิ่งเทียนหวูสมควรเมินลู่จือเหมือนที่เมินมันเป็นแน่ที่นี้มันจักได้มีสหายร่วมชะตากรรมอับอายหน้าเหวอแล้ว ทว่ารอยยิ้มสนุกสนานที่มุมปากของลู่รุ่ยกลับต้องชะงักค้างทันใด ท่านแข็งแกร่ง มันพบว่าเทียนหวูกล่าววาจายังชื่นชมลู่จือเสียด้วย ฉากเรื่องราวตรงหน้าทำลายฝันหวานของมันทันที แม่นางเทียนหวูกล่าวชมข้าเกินไปแล้ว เมื่อได้ยินคำชมเชยของเฟิ่งเทียนหวูลู่จือถึงกับเผยยิ้มกว้างทันใดเห็นได้ชัดว่ามันเองก็รู้ว่านางกับต้วนหลิงเทียนมีสัมพันธ์ไม่ธรรมดา อาวุโสลู่จืออาวุโสต้วนกับแม่นางเฟิ่งจะร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย ตอนนี้เองลู่รุ่ยก็หันไปมองลู่จือพร้อมกล่าวเรื่องราวสำคัญออกมา มิมีปัญหาอันใด ลู่จือกล่าวตอบรับค่อยหันไปมองต้วนหลิงเทียนอีกครั้งขอแสดงความยินดีด้วยอาวุโสต้วน ในที่สุดท่านก็พบสิ่งที่ท่านตามหาแล้ว ข้ายังไม่ทันได้เห็นมันเลย ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาเบาๆพร้อมยิ้มเจือนๆเอาล่ะ พวกเรารีบออกเดินทางเถอะ ข้าเกรงวิการยาวนานฝันยุ่งเหยิง วิการยาวนานฝันยุ่งเหยิงยิ่งใช้เวลาความเปลี่ยนแปลงยิ่งมีมาก เช่นนั้นก็ไปกันเลยขอรับ ลู่จือกล่าว ข้าจักพาพวกท่านไปหาชายผู้นั้นที่มาแจ้งเบาะแสย่าวิญญาณเสถียรให้พวกเรา เมื่อได้ยินน้ำเสียงกระตือรือร้นของต้วนหลิงเทียนลู่รุ่ยก็รีบกล่าวออกอย่างไม่รั้งรออะไร ค่อยนำต้วนหลิงเทียนกับทั้งหมดไปยังห้องรับแขกหลักของตระกูลลู่ทันที ไม่นานทั้งหมดก็ได้พบกับชายวัยกลางคนร่างเตี้ยฟันเหยินหน้าตาแลดูโง่งมเล็กน้อย ผันแปรธรรมชาติขั้นที่สาม พลังวิญญาณอันล้ำลึกของต้วนหลิงเทียนย่อมอย่างถึงด่านพลังบ่มเพาะชายหน้าตาโง่งมได้ทันทียังอดทำให้เขาแปลกใจเสียไม่ได้ ไอ้หยา แม่นางช่างงดงามยิ่งนัก ชายวัยกลางคนไว้ตามองลู่รุ่ยลู่จือและต้วนหลิงเทียนด้วยความหวั่นเกรงทว่าพอเห็นเฟิ่งเทียนหวู่มันก็ถึงกับตะลึงสองตาเบิกกว้างทั้งยังอุทานออกมาเสียงดัง หากยังมองอีกข้าจะควักลูกตาเจ้า เฟิ่งเทียนหวู่ขยับริมฝีปากเล็กน้อยเอ่ยเอื้อนวาจาออกมาไม่กี่คำหากแต่น้ำเสียงช่างเย็นชานักราวกับผุดแทรกออกมาจากหล่มน้ำแข็งก็ไม่ปาน